ยี่ห้อเดียวกันเลยอะทำไมราคาไม่เท่ากันเนี่ย
โหพี่แต้วเทียบราคาอยู่นั่นแหละ เนี่ยดูอย่างมือถือแตงสิ อินเทรนด์สุดๆ แถมราคาถูกกว่าที่อื่นด้วย ไปเดี๋ยวแตงพาไปดู
อย่าคิดมากกับการเสียเวลาเทียบราคากันอยู่เลยค่ะ เพราะท๊อปไอทีพิษณุโลกของเราเป็นศูนย์จำหน่ายบริการไอทีที่ได้มาตรฐานใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ มีสินค้าให้เลือกกว่า สองพัน รายการ
ทำอะไรกันจ้าสาว
เอ้ยมาทำไอทีกัน
ๆไป
เช็คราคาสุดท้ายที่นี่ ท๊อปไอทีพิษณุโลก ครบทุกสิ่ง มีทุกอย่างที่คนไอทีต้องการ ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึงสี่